สวัสดีนะคะ อยู่กับวไลรักษ์พรรณไม้ค่ะ วันนี้ได้นำบอนสี ต้นนี้มาเพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ นางเป็นบอนสีที่มีพื้นใบสีเขียวเข้ม กระดูกดำชัดเจน สวยงามมากเลยค่ะ ความที่เป็นกระดูกดำแล้วก็ดำ ใหญ่ชัดเจนกระจายไปขอบใบแบบนี้ สวยงามมากๆเลยนะคะ แต่ถ้าว่าที่จริงนาง ต้องมี ความเป็นด่างด้วยนะคะ นี่คือบอนสีที่มีชื่อว่าเศรษฐีพันล้านค่ะ เราได้นางมาตั้งแต่เป็นเบบีนะคะ ตอนนั้นเขียวอีค่ะ แต่ คนขาย พ่อค้าบอกว่า เป็นบอน เศรษฐีพันล้านที่มีความด่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าเขาผ่ามาจากแม่ที่ด่าง เราก็ซื้อมาเมื่อปีที่ผ่านมานะคะ อันนี้ได้ขวบปีหนึ่งแล้ว ตอนนั้นก็ราคาไม่ใช่เบาๆเลยนะคะ เขาบอกว่าด่างแน่ เพราะว่าแม่ด่าง แล้วก็เลี้ยงมาจนได้ขวบปีแล้วค่ะ ได้ลูกเข้าไปหลายต้นแล้วด้วย เราแคะหน่อไปได้ 4-5 ต้นแล้วนะคะ นี่ก็ยังมีอยู่ แต่ปรากฏว่าหน่อลูกที่เขาเกิดมา ก็ยังไม่ด่างอีกนะคะ จนมีลูกมีหน่อก็ไม่มีความด่าง ต้นแม่ก็ขวบปีแล้ว ด่างก็ไม่มีให้เห็นนะคะ ก็สรุปว่า เศรษฐีพันล้านต้นนี้ ไม่มีด่างเลยนะคะ มีแต่จุดชมพู กระจายประปรายทั่วใบเท่านั้น แต่ที่ความงาม ไม่เปลี่ยนแปลงก็คือ เส้นกระดูกกลางใบที่ชัดเจนมากเลยค่ะ สีดำ เป็นลายเส้นที่สวยงามมากๆเลยค่ะ เราก็ไม่ได้เสียใจเสียดายอะไรเลยนะคะ เพราะว่านางก็มีความงามอยู่ในตัวแบบเขียวๆอย่างนี้แหละค่ะ แต่ก็มีความงามไม่น้อยเลยนะคะ เนี่ยเป็นกอทรงกอสวยใหญ่พุ่มใหญ่ ทั้งที่แค่หน่อไปแล้วนะคะ 4-5 ต้นเนี่ยก็ยังเหลืออยู่ ทีนี้ มี บางท่านบอกว่า ถึงเขาไม่ด่าง แต่เมื่อผ่า ชิ้นหัวไปอาจจะมีด่างมาก็ได้ บอกมาแบบนั้นนะคะ วันนี้เราจะมาทำการพิสูจน์ คำพูดนั้นนะคะว่า บอนสี ผ่ามา คือเขาเกิดมาจากแม่ด่างแล้ว ถึงต้นเขาจะไม่ด่าง แต่ถ้าผ่าหัวชิ้นหัวก็จะ มีความด่างมาให้เราได้เชยชมบ้างค่ะ แล้วเราจะมาจัดการกับบอนสีต้นนี้กันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรื้อราก เอาหัวขึ้นมา จัดการ ผ่าชิ้นหัวแล้วก็จะเอาไปเพาะชำดูนะคะ แล้วว่า เขาจะ ชิ้นใหม่ต้นใหม่ที่เกิดมาเขาจะด่างเหมือน บางท่านบอกมาหรือเปล่า แล้วเราจะมาพิสูจน์ในโอกาสต่อไปนะคะ แล้วต่อไปนี้เราจะไปจัดการเทกระถางแล้วล่ะค่ะ เพื่อพิสูจน์คำพูดที่ว่า บอนสีเกิดจากแม่ด่าง ชิ้นผ่าก็ต้องด่างแน่นอน แล้วเราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมในโอกาสต่อไปนะคะว่าเศรษฐีพันล้านต้นนี้หลังจากที่ผ่าแล้วงอกขึ้นมาแล้ว จะมีความด่างให้เราได้เชยชมสักกี่ต้นกันนะคะ แล้วมาชมในโอกาสต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ